ดีค่ะ คุณครูรัน อ่ายังไม่ลืมนะอ่าวอร์มก่อนค่ะ พานอกเรื่องวิ่งก็นอกไปเลยเนาะ
มองมัน
จาเร ชุนบี ชาเร ชุนบี มีใครลืมเก็บมือเท้าชิดชาเรตรง อ่าชุนบีเตรียมพร้อม โอเค วอร์มค่ะกางแขนหมุนไป ฮาน่า ขึ้น เซตเน็ต ทัดยัดอินโก
เหมือนจะร้องไม่ได้เลย
โยเดิน อาหกยืน อ่ายื่นมือมาค่ะ ลงข้างล่าง แล้วไปข้างหลังขึ้นข้างบนฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืนอ่ายื่นมือมาขึ้นข้างบนก่อนแล้วลงข้างล่างฮาน่า ขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืน ยื่นแขน อีกข้างวางข้างบน อ่าค้างไว้ค่ะฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืนอ่าเปลี่ยนข้างค่ะยื่นมือ อีกข้างวางข้างบนอ่าแล้วก็พับเข้าหาตัว ฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืน มือประกบกันยกขึ้นไป ยืนด้วยปลายเท้าฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืนอ้าวก้มลงแตะพื้นค่ะ อ่าขาตึงฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืน แยกขา จับเข่า บิดไหล่ ฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืนอ่ะเปลี่ยนข้างฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืนอ้าวฉีกขา
ชี้ค่ะ
อ้าวฉีกขากว้างๆเลย
ชี้ขาเลยเส้นได้ใช่ไหมคะ
อ่าค่ะฉีกขาไว้ เอาก้มลงมาก้มลงมาค่ะก้มลงมา ก้มลง อ่าค้างไว้นะคะฮาน่าขึ้นเซตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืน อ้าวต่อไปเหยียดขามาข้างหน้าค่ะเหยียดขา
แล้วก็อย่างนี้แอลจำ
อ่า
คุณเหมือน
ถูกต้องอ้าวเข่าตึงไอ้อย่างนี้ผิด ขาต้องแนบกับพื้นอ่าแล้วก็ก้ม ค้างไว้ค่ะฮาน่า
มา
ชุนเซ็ตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหก
เยอะ
เดินเห็นไหมบางคนไม่มีความอ่อนตัว อ่า ต่อไปยกขาข้างหนึ่ง วางโอเคแล้วก็ล็อกเข่า กอดแน่นๆบริหารข้อต่อสะโพกค้างไว้นะคะฮาน่าขึ้นเซ็ตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกเดินอ่ะเปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้าง
กอดไว้เหมือนพวกที่พักเลยอ่ะกอดไว้เหมือนพวกที่พักของน้องแอลเลยอ่ะ
อ่า เปลี่ยนข้างค่ะ ฮาน่าขึ้นเซ็ตเน็ตทัดยัดอินโกโยเดินอาหกเดินอ่าต่อไป ตั้งเข่า มือวางข้างตัวยกก้นแล้วก็ดันเข่าไปข้างหน้าค่ะค้างไว้นะคะฮาน่าขึ้น
ไปค่ะหนูทำนะ
เซ็ต เน็ต
จะพา
ทัดยัดอินโกโยเดินอาหกยืนอ้าวยืนขึ้น อ้าวดาเร็บ ชุนบี มือขวาขึ้นมามือซ้ายอยู่ข้างบน
ขี่ม้า
ขี่ม้าชกชุดจุนเซฮะดะ อีกครั้งหนึ่ง ขี่ม้าชกชุดจุนเซฮะดะ หนึ่งมัดมัดซ้ายนำฮะดะ ขึ้น เซ็ต เน็ต ทัด ยัด เอ็นกบ โยเดิน อาหก เดิน สองมัดฮะดะ ขึ้น เซ็ต เน็ต ทัด ยัด อ่าสามหมัดฮะดะ ขึ้น เซ็ต เน็ต ทัด อ่าเก่งมากค่ะคุณม่าน
แล้วครูออยไปไหนอ่ะ ไม่มีปีหมัด
อ้าว
แล้วครูออยไปงานศพไง
อ้าวคุณครูอ้อยติดธุระค่ะ อ้าวต่อไปตั้งการพันกิชุนบีให้ด้วย อ่าท่าเตะแล้วนะคะอัพจิกิ อ่า เตรียมฮาดา ขึ้น เซ็ต อุ้ย อันนั้นใจเย็นเย็น เน็ต ทัด เปลี่ยนการช่วย อ้าวเตะเตี้ยๆไม่ต้องสูง ไม่ต้องกระโดดนะ เดี๋ยวล้มแบบอลันเลยเห็นไหมคะ ฮัลโหล อ่าเตะช้าๆค่ะ ทุน เซต เน็ต เปลี่ยนการ์ดเด้ อ้าวต่อไปเตะเฉียง ยกเข่าบิดเอวเฉียง อ่าเตะ ขาขวาต้องเฉียงไปทางซ้ายมือฮัลโหล เอีย ทุน เซต เน็ต ทัด เปลี่ยนการ์ดเด้ ข้างซ้ายก็ต้องเตะเฉียงไปทางขวา ฮัลโหล ทุน เซต เน็ต ทัด กุมารเห็นไหม ถ้า side kick นี่จะทำได้ไหมคะ
ไม่ได้
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไฟคิดคืออะไร
ที
ไม่เหลือครับ
ฮะ
อย่างนี้เหรอ
ดูนะ side kick ยกเข่าบิดเอว แล้วก็ที
โอ้ my god
อ่าอันนี้อาจจะยากไป อ่าอ่าต่อไป ที่ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นชุนบี มือซ้ายขึ้นมา
ทำได้ครับ
อู้ทำได้แล้วครับโอ้เก่งมาก ท่าที่หนึ่ง low block ค่ะ ย้ายเอว middle block ทุน เหยียดแขนตั้งค้อน inside block set ย้ายเอว outside block เน็ต ย้ายเอว high block top ไม่เห็นเหมือนอ่ะน้องแอลอ่ะทางนู้นนี่ มือซ้าย อ่าย้ายเอว double right hand block ตี อ่ากลับหลังได้แล้ว ต่อไปก็จะเริ่มเป็นท่าที่เจ็ดแล้วนะมือขวาขึ้นบนมือขวาอยู่ข้างบน low block มือขวาแล้วค่ะน้องแอลมือขวาของนักเรียนนะย้ายเอวแปด อ่ายื่นแขนตั้งค้อน inside block เก้า ย้ายเอว outside block สิบ ย้ายเอว high block สิบเอ็ด ย้ายเอว double right hand block สิบสอง ตีกลับมาเอี้ย ครบแล้วเห็นไหม มีใครจำไม่ได้ ใช่
คุณครู เตะหนูเตะแล้วแล้วตีมันมัน
มีท่อนหนึ่งครับเออคือทำไฮบล็อกก่อนครับ
มันกระแทก ติด
อ๋อครับครับ อ่า เอาเตรียมเอาใหม่ท่าที่หนึ่งใหม่ท่าที่หนึ่ง
ไปครับ
ทีนี้เราจะทำสิบสองท่าต่อเนื่องเลยนะ อาชุนบี ท่าที่หนึ่งมือซ้ายหนึ่ง low block สอง middle block สาม inside block สี่ outside block ห้า high block หก double right hand block ตีกลับมาเอื้อ ต่อไปเจ็ดมือขวา low block แปด middle block เก้า inside block สิบ outside block สิบเอ็ด high block สิบสอง double right hand block ตีกลับมาเอื้อ
ครูร้านอย่างนี้เป็นของอย่างนี้ไม่ใช่
คุณครูรันครับ เอส
อ่านั่งลงค่ะนั่งลง
แต่ถ้าเตะไปด้านหลังแล้วก็เท้าไป
ครับสับสนนิดนึงครับ
อืม อะไรนะครับ
เร็วเกินไปนิดนึง
อ๋อเร็วเกินไปเหรอครับ อ้าวอ่าทีนี้ให้ให้เด็กๆครับ
ทำผิดผิดถูกถูกครับ
รองเท้าออก
นั่นไง เตะปิ้วไปโน่นก็ตกแตกเลย
เนี่ย
อ่า
พอใส่รองเท้ามาปุ๊บแล้วก็เตะไปครั้งนึง
อ่า
ไปนอกจากเอาอะไร
อ่าอ่าให้ให้ให้นั่งลงเดี๋ยวครูรันจะทำ six box ให้พวกเรานับท่า ใครรู้
คุณครูรันครับขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึงได้ป่ะครับ
อ่าได้ครับเชิญครับ อ่าดูนะอันนี้ อาจจะทำแบบจริงจังนะคะอันนี้มือซ้ายนะอันนี้มือขวาอย่าเพิ่งงงนะเด็กๆอันนี้ซ้ายอันนี้ขวา
จะแยกยังกันถ้ามือซ้าย
อ่าถ้าครูรันหันหน้าไปทางนี้อันนี้ก็ซ้ายอันนี้ก็ขวาถูกไหมคะ
ครับ
อันนี้คือคือเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เหมือนกันเลย
อ่าอ่าแล้วเอ้าตอนนี้มือซ้ายเราอยู่ข้างไหนมือซ้ายยกมือซ้ายค่ะ อ่ามือซ้ายจะอยู่ข้างนี้แต่ของครูรันอยู่ข้างนี้อย่างงงนะ มือขวายกขึ้นมามือขวาข้างไหน อ่าของครูรันคือข้างนี้นะคะอย่างงงนะ อันนี้ซ้ายอันนี้ขวา six box ท่าที่หนึ่งจะเริ่มที่มือซ้ายเพราะฉะนั้นมือซ้ายอยู่ข้างบนหนึ่ง
โล
อ่า
โล
เราจะต่อไปท่าต่อไปเราจะใช้มือที่อยู่ที่เอวเห็นไหมมือที่อยู่ที่เอวย้ายเอวมาสอง
ไม่ต้อง
อ่า middle block
เจ็ด
อ่า อะไรน้องเอล สองอยู่ ต่อไปเราจะใช้มือนี้ใช่ไหมคะเพราะมือนี้อยู่ที่เอว ตั้งสาม
Inside box.
อ่าต่อไปเราจะใช้มือนี้เพราะมือนี้อยู่ที่เอวสี่
Outside box.
ก๊อกก๊อกอะไรก๊อกก๊อก
Outside box. Outside box.
อ่า outside block เห็นไหม outside หันออกก๊อกก๊อกอ่าย้ายเอวเราจะใช้มือนี้ย้ายเอวห้า
I block.
อ่า
I block. I แปลว่าสูง
อ่าถูกต้องอ่าต่อไปเราจะใช้มือนี้เห็นไหมเราก็ย้ายเอวมาหก
Double nine
อ่าอ่าย้ายเอวมาข้างนี้ก็เจ็ดเออ อ่าต่อไปจะเริ่มเห็นไหมมือนี้อยู่ที่เอวเราก็จะเริ่มมือขวาเจ็ด
Outside box.
อ่าต่อไปย้ายเอวแปด
Inside box. Inside box.
middle block middle block อ่า inside จะเป็นอย่างนี้เก้า
เยอะ Inside box.
อ่าสิบ
Inside High High
outside สิบเอ็ด
High box.
สิบสอง
Double nine hand box.
ตีกลับมาเออ อ่ามาเห็นไหมครบแล้ว
แต่ทำไมมันอีกด้านหนึงมันต้องฟันตัวเองอ่ะ
ไม่ได้ฟันตัวเองเอาเอาไว้ให้เกิดแรง
รู้ไหมแบบเนี้ยครับคุณแหลมมันก็หมายถึงถ้าทำ
อ่าไม่ต้อง เออ
ถ้าถ้าทำแรงค่ะถ้าทำ
อ่าไม่ต้องทำแรงถ้าทำแรงก็จุกโอ้ย
แต่ถ้าทำแรงมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าต้องเบรกให้อยู่เห็นไหม
ไม่ใช่แบบนี้
เบรกให้อยู่เห็นไหม
แต่ผมเบรกไม่อยู่เลยครับตอนนั้น
มันไม่ไง
อ้าวก็วิ่งเดี๋ยวไส้ขาด
ไม่ได้
นี่
แล้วฟันที่คอฟันยังไงอ่ะ
ฟันที่คอฟันคอเอวได้แต่ฟันคอตัวเองไม่ได้ค่ะ
มันไม่ใช่แบบนี้
อ่า เคยเคยมีบางคนก็ทำอย่างนี้
เชื่อ
ใช่ไหมเคยมีคนทำ
อันนั้นหรือเปล่า
ใครก็ไม่รู้แถวๆนี้แหละ
ฟันหัว
อ่าต่อไปเราจะ เตะเป้า อ่า
ยิ้ม
หนึ่งกฎของการเตะเป้าคือ หนึ่งเป้าหายไปไหนเนี่ย
สาม ก็อยู่ในกระเป๋าอ้าวยัง
หนึ่ง ห้ามเอานิ้วขึ้นมา
เดี๋ยวเจ็บ
อ่านิ้วเจ็บนิ้วซนสองวิธีที่ถูก
หรือเอา
เอานิ้วเจ็บ
อ่าอ่าข้อห้ามข้อห้ามข้อที่หนึ่ง
ก็คือห้ามเอานิ้วขึ้น
อ่าห้ามเอานิ้วขึ้น สอง ห้ามกระโดด สาม
แต่ถ้ากระโดด
อ่าสาม ห้าม อันนี้คือห้าม ห้ามสามอย่างหนึ่งห้ามนิ้วสอง ห้ามกระโดดสามห้ามเหวี่ยง
คุณครูรามคะสมมุติอะในห้องเราเป็นพื้นหินแล้วใส่รองเท้าเข้ามา
อ่าใช่ อ่าพอค่ะทีละคนทีละคน
รองเท้ามันจะมีดวงจันทร์เลย
อ่า เพราะว่าถ้าถ้าเราเหวี่ยงแบบนี้
เดี๋ยวเท้ามันจะโดน
ไปนู่นเลยอะ
อ่าดูนะใครถ้าใครยังใช้นิ้ว ถ้ายังกระโดดถ้ายังเหวี่ยง จะให้วิ่งรอบห้องยี่สิบรอบเลย อ่า ให้ให้ให้ดูให้ดูอ่ากวินลุกขึ้นมา ให้เตะข้างขวาสิบครั้งข้างซ้ายสิบครั้งโอเค อ่ามาใกล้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 
คุณครูรามคะเชือกหนู
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นมาเดี๋ยวผูกให้กวินตั้งการ์ด อ่าข้างขวาสิบครั้งอ่าถือทีละอันหนูงง ขวาสิบครั้งห้ามกระโดดนะใช้หลังเท้านะไปออกเสียงด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่
เสียงดัง
ห้า
ขาว
หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ๋อเตะเฉียงเหรอโอเคเปลี่ยนข้างเป็นข้าง ยูอ่าข้างซ้ายเลยไปสิบครั้ง ให้โดนสิ โอ้ยให้โดนสิ ให้โดนสิ ไม่ไม่โดนเลยไม่โดนเลย ไม่โดนเลยกวิน
สู้ๆเลยกวิน
อ้าว เอ้ยอย่าเอานิ้วออกมา อย่าเอานิ้วออกมา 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 อ่ะ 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 อ่าเห็นไหมถ้าเกิดการสะบัดมันจะดังไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างซ้ายอยู่
เยอะ
ข้างซ้าย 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 โอ้โหหมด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 
หมดแรง หมดแรงแล้ว
เอ้าน้องแอลมา
น้องแอล
น้องแอลหาแม่หายไปไหนคะ
คน
ไปใส่แม็กแม็กไหน
เนี่ยค่อยทีละแถว ตั้งนานเลย
อ้าวฟังฟังนิดนึง
ไม่นะ
ทำไมทำไมกวินเขา ถึงเตะไม่ดัง
ทำไม
ไม่ได้ออกแรง
เขาไม่ได้สว่าง
เพราะเขาเตะไปอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง เป้าอยู่ทางนี้กวินเตะไปนู่น ใช่ไหมเพราะหนึ่งต้องยกเข่าสอง
โอ้
กวินไม่ยอมสะบัด
ย โอ้ย
กวิน หนึ่ง สอง สาม กวินเตะอย่างนี้ เป้าอยู่นี่กวินยกเข่าอ่ะดูนะยกเข่าสะบัด ยกสะบัด โอเคไหม เอามาค่ะขึ้นเอว ตั้งกอด เขียนมาใกล้ๆหน่อย เออ ถ้าเตะต้องออกเสียงด้วยไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้าง ไป หนึ่ง สอง สาม ดูสิ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเข้าที่ได้มาคนต่อไปค่ะ
เอาพูดดีกว่า
เอาต่อแถวยาวเลยมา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  มางานงอก
งานงอก งานงอก
ตั้งการด ตั้งการดเอามาทางนี้หน่อย การดการดนี้ การดนี้การดขวาเตะขวาก่อนสิบครั้งไปเริ่ม หนึ่งถูกต้องสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้าง ไปนับทำไมให้เอี้ยอย่างเดียวไม่ต้องนับเปลี่ยนข้างข้างซ้ายอยู่ข้างหลังเตะขาซ้ายไป
คะ
ขา
เมื่อกี้หนูเห็นหน้ากล้องคุณครูรันน่ะ
เป็นอะไรนะ
เป็นช็อตๆอะค่ะ
เป็นอะไรนะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมกวินเขาต้องมีสะบัดขามาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทีละแถวทีละแถว ใช่ตั้งก่อน ไป หนึ่ง สอง สามเก็บเท้าด้วยสี่ ห้า หกเก็บนิ้วเจ็ด แปดเก็บนิ้วเก็บนิ้วเก้า สิบเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างขาซ้ายไป
ยังไม่เคย
หนึ่งถูกต้องสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไม่ออกเสียงแปดออกเสียงด้วย เก้าทีมาสิบโอ้โห สุดยอดมาครับ อ่า ตั้งการ กัดขวาก่อนข้างขวาก่อนไปสิบครั้งไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกเสียงด้วยหกห้า เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเป็นข้างคุณไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
กี้ทำอะไรเนี่ยเอา
แปด เก้า นี่เป็นไง อ้าวอลันเชียร์เลอร์มาเลย
ก็เต็มไปทำอะไรเนี่ย
ตั้งการเดี๋ยวอลันเดี๋ยวคุณครูดูก่อน
หัว ครูทำอย่างเงี้ย
อือ อือเดี๋ยวเป้าตึง ตั้งการ อ่าเงียบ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 ดูอลันก่อนไป โอ้ยออกเสียงด้วยอลัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเปลี่ยนข้างอลันซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไหว หกอย่าโยนอย่าโยนมาจับแขนอ่ะเตะต่อ เจ็ด แปด เก้า ว้าย อ้าวไปเข้าที่อ้าว.